เพื่อน อันนี้กูเอ้ยอันนี้มึง อันนี้กิกะดี้ เอ้ามีแต่ของมึงเหรอ อ๋อกล้องกูตก ไม่ได้ retrieve มา
阿妈，你娘的家！
Hello, Nasatian.
아, 씨발 놈아 개새끼야!
คิสเกีย
Oh, where are you from?
에이, 개새끼야, 에이.
ทอกชอ
เอ๊ะเอ๊ะ
Where are you guys from?
ออก
ไทยแลนด์
อ่าบังกลาเทศ
Hello, transgender?
อ่า
Yeah
Oh my fucking god, lady boy, lady boy.
yeah.
Yeah we like lady boy yeah
Yeah, lady boy.
Uh, I want to suck your dick.
Yeah
Uh, can you
Yeah, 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 sure.
uh, can I suck? Uh? Uh, oh yeah, oh yeah.
Yeah, ah, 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 ah.
ไอ้สัส
ว่า
ลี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 
ลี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 ลาลีลา
ลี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 
ไปเจอห้องอะไรเนี้กูไปกดดาวน์โหลด อาร์ อี พี ก่อน
กูลืมกด free med kit ไอสัตว์เอ้ยเอามาระดับหนึ่ง
เอาเอาห้าเลยเอาห้าเลย
เอาหนึ่งก่อนเอาหนึ่งก่อนไอ้เหี้ยตังกันหมื่นเดียวมึงจะเอาห้ากล้องก็ไม่มีมึงจะบ้าเหรอ
เออนั่นแหละ
สวัสดีคือสวัสดี
ท้าทาย
ดี วาย จี เอ็ม เจ็ดหกสี่นะฮะสวัสดี ดี วาย จี เอ็ม เจ็ดหกสี่นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมเกมเกมส่วนลดใจโมสรุปพีจะเล่นไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้แม่งเอากล้องเอ้ยที่ดีๆก็มี หกพันแปด กับ สี่พันหนึ่ง เอา สี่พันหนึ่ง กับ หนึ่งพันแปดร้อย ไปก่อนแล้วกัน
อืมชวนด้วยจ้ะ
จอยเลยจอยเลย
เล่นไปก่อนเดี๋ยวตามไป
เออโอเค
ว่าแต่เราไม่เล่นมาเวลกันแล้วเหรอวะ
กูก็อยากนะแต่พีไม่ชอบอะดิ
เออ cover เป็นไอพี
อ่ะเข้าเกมเปลี่ยนเปลี่ยนคนก่อนเดี๋ยวมึงใครเนี่ยอ๋อ
มีสามคนอีกคนหนึ่งคือใครอ่ะ
เอ้ากูเห็นแค่สองเองนะอ่ะกูเอา friend only ออกก็ได้อ่ะไป
แป๊บนึงขอดูของแป๊บ
หน้ากูขาวเกินเดี๋ยวกันปรับไงวะกล้องกูชิบหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
สว่างไป เอ้ยยังไงดีวะเนี่ย สว่างเกินอ้าวซันนี่บริวว่าไงจ๊ะ ไง เล่นด้วยกันเปล่า หาข้าวหาข้าว
นี่มันก็ง่ายดีวะ
เออ
ชนะ
มันมันจะยากอะดิแป๊บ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  เอ้ยเชี่ยหน้ากูขาวไปอะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
อะไร
มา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  ที่ไหนวะเนี่ยที่ใหม่วะเราไม่เคยมาที่นี่
เอ อ
We've never been here before สวัสดีคุณลีนานะครับ
แล้วเวลาฮัลโหล
ฮัลโหล เอ้ย
อยู่ไหนอังกฤษ โดนอะไรอ่ะ
อ๋อกูลงน้ำ เลือดเลือดหายเลยสี่สิบ ห้ามลงน้ำห้ามลงน้ำมันมีตัวอะไรอยู่ในน้ำไม่รู้
อ่ะ โดนแดกในน้ำได้ด้วยเหรอ
เนี่ยกูลดเลือดลดไปสี่สิบเนี่ย เออไม่กระตุกหรอวะ สงสัยตอนแรกแม่งออฟอ่ะไอเชี่ยกระตุกละกระตุกละอยู่ดีก็กระตุก โอ้ สว่างมากเอ้ยเจอ หนึ่งตัว มาสิเฮ้ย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  ระเบิดโอเค สวย ตกใจเลย
อืม
เอากล้องนี้เอากล้องนี้ไปบ้างกล้องนี้ไปบ้างเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อย
ทำไมอะ
สลับสลับ
ทำไมอะ
แชร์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 เร็ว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 
เออเออ <laughs> ทำไมวะมีอะไรวะกล้องนี้
ไม่มี กูจะเป็นคนดี โอ้
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริง I am a good guy นะ
เออ
เฮ้ยมีระเบิดอยู่แถวนี้
ต้องเปิดเอาสักตัวหนึ่งมา Hello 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 come out
Yo follow me
Hello
Hey you. Hey you. Follow me. Yo man, come on. Follow me. Follow, follow. โอ้ยโอ้ยโอ้โหลวงคู่เลยเวน <laughs> The fuck. Yo
กิดระเบิดอยู่ตรงไหนวะ
นี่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 ไง เอาไม่ใช่ นู่นนู่นนู่นข้างบน Hey everyone, follow, follow, come, come.
ระเบิดอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ อยู่นี่ อยู่นี่
Come on, come on. Get it.
เนี่ยสองลูกเลย
ขอขอคนหนึ่งขอ
ตรงนี้อีกลูกหนึ่งตรงนี้อีกลูกหนึ่ง
Hello, hello, come, come. Come on, come on. Come, come.
เนี่ยกูบอกแล้วหามอนยากไม่เชื่อกู ต้องไปถ่ายข้างนอกว่ะ
Hello, hey, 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 ครับ I'm here. เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาจริงเหรออาเหลียง โอ้โห
ไม่รู้ได้ไหม
ได้แต่ไอ้เฮียมันกูจะเอาไว้ให้มันมันโดนมอนนะดิ เมื่อกี้มีมอนอยู่ตัวแถวนี้
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่เป็นไรระเบิดเยอะช่างแม่ง
จี๊ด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 เหี้ยไม่ทันว่ะ
ต้องไปถ่ายข้างนอกแล้วว่ากูว่า ไม่ไม่มีตัวระเบิดเลย ไม่ไม่มีมอนเลย เฮ้ย
ว่ามันค่อยๆออกเว้ย
ไม่หรอกในนี้กูว่าหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำคำคำเฮ้ยล่อมันมาโดนในนี่ดิ
นี่ไงหนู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 เฮ้ยนู่นไงนู่นไง โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวไปโดนระเบิดโอ้โห
ไม่โดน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 
อีเด็กดอกไหนกูไล่เลยกูไล่เลยเฮ้ยเออมาดิมาดิ โอ้เอ้า ไอสัตว์ กูโดนเองว่ะแม่งเอ๋ย ว่ากูต้องไปแล้วล่ะ ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันอยู่แถวนี้ไม่ได้ฉันจะเป็นบ้าตายเอ้ยลืมเปลี่ยนเกมไอเวน เดี๋ยวกันนะ หาข่าว โอเค มา
ไม่ค่อยอยากกดติดเลย
ไอโย ไอโย อุยยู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 
เอ้ยมึงมีไอ้นี่ปะเอามาเอามาฮิวก่อน
มีกูใช้แล้วใช้แล้วร้อยหกห้าแล้วไม่เป็นไร เลือดกูเยอะจัด ไคจูกูอยู่ไหนเนี่ยสามนาทีแล้วนะ มันอยู่นู่นอยู่นู่น monster อยู่นู่นขวาขวา ตรงที่คนวิ่งไปอ่ะ
เหรอ
อืม นั่นไง
เออแล้วแล้ว
กู
จังหวะจังหวะ
จังหวะจังหวะก่อน
มันมันต้องตีแน่นอน
ใช่ใช่ชัวร์หันมาแล้วหันมาแล้ว
ไม่ตีไหลฮะ
ตีแล้ว โบ้ง
โอ้โหบังกูเต็มเลนเลย
เอาโทษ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  กูก็หาจังหวะอยู่เหมือนกัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเหรอโอ้ตกใจ เฮ้ยเฮ้ยลายต่อไปคือกูลายต่อไปคือกูเตรียมตัวถ่ายนะ เตรียมตัว กูโดนแน่ๆ
กอติดกอติดกอติด
ก็ติดสถานการณ์ กูตายกูตาย เฮ้ยโดนโดน อ้า แขนขาด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เท่าไหร่แล้วอะ เฮ้ยถึงแล้ว
พันหกพันหก
กูขอถ่ายให้หมดก่อน
รอรอถ่ายก่อนแล้วกัน
ส่องไฟให้หน่อย
หนึ่งนาทีอ่ะ
ไคจูอยู่ไหนหมดวะ
ไม่มีป่ะ
เหลือ เหลือสี่ภาพอะดิ
เหลือสาม
ต้องมีคนไปเป็นเหยื่อแล้วล่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวรอก่อนยังไม่ถึง
ไอตัวนี้วิ่งไวอ่ะ เฮ้ยมีสองตัว
ไหน
เรียบร้อย กูหมดละ
เหลือสาม ไม่เห็นไคจูเลยอ่ะ
กูไม่น่ามีนะ
โอเคหมด กูสาเอาตั้งแต่ไคจูกูกด default เองไงเอาเถอะไม่เป็นไรเอาใหม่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  หน้ากูขาววอกมากเลยอะ ทำไงดีวะ
ได้ได้ได้
กลับมาวิ่งได้แล้ววะ
ไอ้นี่จะเล่นไหมเนี่ย
เออ ไม่มาแล้วมั้งไปเล่นอะไรอยู่วะเล่นเกมโทรศัพท์เหรอ
ไม่รู้
นี่โอ้โหกล้อง
สามร้อยเก้าเก้า
ทำไมทำไมมึงได้เยอะกว่ากูอีกวะ
สี่ร้อย
โอ้โห
สี่ร้อยเก้าสิบ
ของมึงทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีของกูเลย ไม่มีของกูเลยอ๋อดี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 โอเค มีอันเดียวอย่างเงี้ย
โอ้นี่นี่ขนาดกล้องดีนะเนี่ย
กูกากเองแหละเออ ไอ้สัส อ่ะซื้อกล้องใหม่ซื้อกล้องใหม่กล้องดีๆเรามีเรามีตังค์เท่าไหร่วะ
ติดไลน์
ห้าพันสี่โอ้ไม่พอวะ
ห้าพันสี่ ขายได้ไหม
ขายไม่ได้อะดิ
มีกล้องสี่พันอะ
เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย ใครจะเอา มึงจะเอาไหม อ่ะอ่ะเอาไปอ่ะเอาซื้อทำไมอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอขาดห้าร้อยกูจะเอาหมวกไฟฉาย ไอ้เหี้ย เออช่างแม่ง ก็ดีก็ดีอ่ะ
เออ
เอาไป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 
กล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม
อ๋อระดับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็ต้องเล่นตั้งแต่ระดับหนึ่งเพราะแล้วถ้าถ้าเล่นระดับ ไอ้นี่ไปเลยมันก็ไม่ได้ มันไม่มีตังค์ซื้อกล้องดีๆ หาของดีๆไม่ได้ประเด็น
อ่า
คือถ้าจะเล่นห้าดาวก็ต้องกล้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะ
ใช่
อ๋อนี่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 
มึงก็ต้อง ลองเหยียบท่อนะ
เออว่ะกูเหยียบท่อหลายรอบละ อ้าวฟองว่าไง ฮัลโหลโอ้โอ้แหลกเนี่ยเนี่ยเนี่ย กูเข้ามาด่านแบบนี้แล้วกูแหลกตลอดเลยกูเซ็งว่ะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับหัวใจแล้วก็ขอให้ปังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งเอเดี๋ยววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เล่นนี่ เอาวีกัน
เอยู
หรือคืนนี้นอนกี่โมงอ่ะเออเผื่อเล่นจบตรงนี้เดี๋ยวไปเอาวีสักตาสองตา Hello you come with me free breakfast come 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 สวย วิธีการหาข่าว <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ยเสียง เฮ้ย ซูเปอร์แมน come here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  I will make yes I will make you look awesome come with me you will get an awesome shot for my for my news come with me เต๋าเหรอ ไม่รู้ว่าต้องลองทักไปอะลองทักไปก่อนดิ Come here Come here Come here man Come here Come here Come here Yes นั่นแหละ โอเคมาช่วยช่วย นี่ไง ครับเอ้ยมาเด้ มาเด้ มาเด้ มาระเบิดเด้อุ้ยเฮียแล้วแม่งมาจริงโอ้
ตายปะ
ไม่ตาย แต่แขนขาด ทักดิสมา ได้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  เดี๋ยว เดี๋ยวทักดิสไป
มึงฮิวมึงไหวไหม
ได้ได้ได้ โอเค
มีฮิวปะ
มีมีฮิวละเหลือร้อยหกห้าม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 านี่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 เต๋าเอ้ยไม่ใช่อาเหลียง
หลังหลังกิด
ไหน ไม่มี
เสียงวะ
โอ้มีไอตัวนี้แหละมันฆ่าคนไปสามคนแล้ว
เออกูได้ช็อตแต่มันเยอะอยู่อะ
เฮ้ยมีคนมีคนโดนระเบิดเฮ้ยข้างนอกว่ะข้างนอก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  ไคจู ไคจูไคจู เฮ้ยฉากช็อตช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้โห
อ้า
เอามึงอยู่ไหนอะ
วิ่งทางไหนอะกลับทางไหนวะ
ขวานั่นแหละนั่นแหละตรงไปตรงไป กูเหลืออยู่หนึ่งช็อตสุดท้าย โอ้
ใช่
ช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้ายแป๊บนึง